ห้า สี่ สาม สอง แอคชั่น
ครับก็สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะก็ใจเย็นครับ คือพบกันทุกวันนะครับ กับรายการทีวีหักเหองศานะฮะคือวันนี้มันตรงกับ ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด นะครับ เราก็จะมาคุยกันเรื่องแรกนะฮะเกิดในประเทศของเราครับ ประเทศ ประเทศของเรานี่คือ
ฮัลโหล
มี คือมี ครับสักครู่ครับสักครู่ครับ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เข้าคำถามนะครับ เราได้ไปเจอตรงประมาณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับคีรีขันธ์นะครับพูดผิด เราไปเจอแล้วครับตัวประหลาดนะครับ อยู่แถวแถวเทือกเขาตะนาวศรีนะครับ คือ เราเจอมันมาประมาณสองสามอาทิตย์แล้วครับ ซึ่งเขาบอกกับเราว่าเดินทางมาจากดาวพลูโตนะครับ แล้วตอน คือตอนตอนนี้เขาก็อยู่บนโต๊ะกับผมนะครับ เออนั่งนั่งครับนั่งครับนั่งครับก่อนนั่งครับ นะครับ คือจะมาเข้าคำถามแรกเลยนะครับ คือคุณเดินทางมายังไงครับ เออไมค์ไมค์อยู่ตรงนี้ครับพูดพูดใกล้ๆไมค์ ตรงนี้ตรงนี้ครับ พูดครับ ใจเย็นครับ แปลว่าอะไรครับ
อ๋อ ตอนแรกเขาบอกว่า ตอนแรกเขาจะใช้ เครื่องบินเจ็ตมาครับ แต่เขาเปลี่ยนใจใช้ ปั่นจักรยานหกล้อมาแทนครับ
โอ้ เอาไปไหนแล้ว เออครับเข้าคำถามคำถามที่สองเลยนะฮะ คือ ดาวของคุณนี่คือเป็นดาวอยู่ในสุริยะจักรวาลหรือเปล่าครับ แปลครับ
เขาบอกว่าดาวของเขาอยู่ใกล้ๆกับดวงอาทิตย์ครับ
อ๋อ อ๋อ เข้าคำถามเลยนะครับคือใน เผ่าพันธุ์คุณนี่คือแบบว่าสีผิวนี่คือว่าเหมือนกับคุณแล้วป่ะครับสีผิวนะ แปลว่าอะไรครับ
เขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก สีผิวเขาเลยเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อและใน ดาวของคุณนี่คือว่ามีจำนวนสมาชิก มากมายเท่าไหร่ครับ โอ้หัวโขกไป นะครับก็ พักตรงนี้กันนะครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ ช่วงหน้าครับสวัสดีครับ ครับ
รายการหักเหองศากัน
นะ
สิ่งนี้ไม่
ครับพอนะครับมือกล้องนะฮะอยู่ตรงนั้นนะฮะ
กล้องพร้อมนะไฟพร้อม
กล้องพอครับ
กล้องพร้อมไฟพร้อมนะ
ครับเตรียมตัวเลยครับทีมงานทุกคนนะครับเตรียมตัวนะครับ
อ๋องอ๋องขอถ่าย
มือใหม่มือใหม่ระวัง
ได้
ระวังไปดูนะครับตาม
ทีมงานทีมงานเตรียมดูไฟกล้อง
ครับผมพร้อมครับ
ข้างหน้าข้างหน้าพิธีกรหน้ามานะพิธีกรหน้ามา ถ่ายยังไงอ่ะ
พร้อมครับ
ถ่ายยังไง
ห้าสี่สามสอง action
ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึงนะครับ กับรายการทีวีหักเหองศานะฮะตอนนี้ประมาณ เที่ยงสี่สิบห้านะครับ เป็นข่าวภาคเที่ยงนะฮะ ซึ่งเราจะมาต่อกับหน้าหนึ่งครับ ไม่ทราบว่าจะมีใครรับ ไทยรัฐไดนิวนะครับผมครับเรื่องนี้เยอะนะครับ คือ คือว่าเราได้จับ
ตัวไม่เปิดเลย
อ่ะคัดก่อนนะครับคัดก่อนครับก็กราบสวัสดีครั้งนะครับ กับทีวี
สี่โมงครึ่งชาติเขาไปออกใหม่ดิ
องค์ หักเหองศานะฮะวันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งประชาชนคนไทยนี่ได้ แสดงความยินดีครับ กับหลินปิงครับ ตอนนี้หลินปิงได้คลอดลูกมาเป็นเป็นช้างนะครับ หลินปิงหมีแพนด้าคลอดลูกเป็นช้างนะครับ ก็เป็นความยินดีของชาว เชียงใหม่นะครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็เชิญนั่งนะครับ ต่อไปนี้เราจะมีศาสตราจารย์นะครับ ชื่อศาสตราจารย์ดรณรงค์ศักดิ์ หวังเนปจูนนะครับเดินทางมาตรงจากสาธารณรัฐอินเดียนะครับ แต่ เราแปลเป็นภาษาไทยนะครับอ่ะขอเชิญครับขอเชิญครับ
เกิดเสียเกิดเสียเกิดเสีย ส่วนนี้ส่วนนี้
ครับผมเข้าเรื่องเลยครับ คือผมอยากจะถาม คือศาสตราจารย์นั่นดี เออคงต้องใช้หน่อยครับ เพราะว่าผมถ่ายมาประมาณสองสามอาทิตย์แล้ว กรณีอย่างนี้มีบ่อย เข้าเรื่องเลยนะครับ คือว่า เราอะครับเอาศาสตราจารย์คือเรานะครับ ได้ เราได้จับสัตว์ประหลาดนะครับมาจาก ประเทศประจวบคีรีขันธ์นะครับทางเทือกเขาตะนาว
จังหวัด
เป็นสวนสัตว์ประหลาดที่ไหนแล้ว
ศรี คือ เออคือ เรานะครับ ได้จับมานะครับ แต่เราไม่ทราบนะครับ ว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ไหนครับ อยากจะช่วยให้ศาสตราจารย์ได้ชี้แจงให้ฟังหน่อยนะ เชิญครับ
ส่วนเสียโอ้
ศาสตราจารย์ครับ
เอ่อไอสัตว์ประเภทนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะ
ดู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 
ผมดูมันเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะ เรื่องสัตว์พวกนี้มันจะทุกส่วนมาก มันมีวัฒนาการจากลิงชิมแปนซีนะ
คือ เอออาจารย์ครับคือเข้าทางนะฮะคือ ไม่มีกระดูกสันหลัง
ครับผม แต่มันจะมีเส้นเอ็น
คือ คล้ายๆพวกไส้เดือนครับ
อ่าใช่แต่แต่มันจะมีพวกเส้นเอ็นเล็กๆอย่างเงี้ย
อ๋อเออคือศาสตราจารย์บอกว่าสัตว์จำพวกนี้ไม่มีเส้นเอ็นเอ้ยมีเส้นเอ็นนะคือ เออ คือมันไม่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคือเราต้องใช้ความเข้าใจนะครับ
โอ้ ย
ในการที่เราต้องคำนวณนะครับ ซึ่ง วินิจฉัยแล้ว ว่าเป็นสัตว์คล้ายๆจำพวกเรานะฮะก็เชิญอาจารย์ชี้แจงต่อเลยครับ
ตอนนึงนะฮะตอนนึงนะฮะ ตอนนึงนะฮะ
อ่าไม่ไม่ไปแล้วครับไม่
ตอนนึงนะฮะ เข็ม เข็มที่มือศาสตราจารย์ ขอโทษที ทิ่มลึกด้วยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
ครับครับครับเออเออเออ เออเบาๆครับเบาๆครับเบาๆครับเดี๋ยว เจ้าของเสียเฮียฮอมาจะโดนจะโดนยุบรายการกันนะครับ
อ่ามาฮะมาฮะมาฮะ คือพอดีเมื่อกี้
อ่ะเข้าต่อเข้าเรื่องต่อ
เมื่อกี้เมื่อกี้มีโทรศัพท์สายทางด่วนนะ
นะ
บอกว่าเจอสัตว์ประเภทหนึ่งนะฮะเจอสัตว์ประเภทหนึ่งคล้ายๆตัวเกี้ยนี่เลยครับ
เออครับตอนนี้นะครับตัดช่วงไปก่อนครับตอนนี้เราได้สายรายงานมาจากสาธารณรัฐ ประเทศลาวนะครับได้บอกว่า ได้บอกว่าคนลาวนะครับชอบกินสัตว์จำพวกนี้นะครับด้วยการใช้
เปิดร้านเน็ต
เป็นสัตว์แดดเดียวนะครับเป็น ครับต่อเลยนะคือ
ไปลงยูทูบได้
ตอนนี้สายรายงานมาจากทางบ้านนะครับฮัลโหลครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
ชื่อคุณฮัลโหลครับคุณชื่ออะไรครับ
หนูชื่อสุรัตน์ค่ะ
เออไม่ทราบว่าคุณจะรับติชมรายการเราอย่างไรฮะ
เออดิฉันจะบอกว่า
เชิญครับเชิญครับ
ดิฉันจะบอกว่า รายการคุณนี้มีสาระดีมากนะฮะ
เออคือเรื่องอะไรครับเรื่องต่างดาวแล้วหรือว่าอะไรครับ
เรื่องอีอีตัวต้นตีนั่นนะฮะ เรื่องไอ้ตัวนั่นนะฮะ ไอ้ตัวประหลาดประหลาดที่มีเส้นเอ็นอยู่เนี่ย
อ๋อ อ๋อและไม่ทราบว่าคุณ จะแบบว่า ติชมรายการเราอย่างนี้แล้วไม่ทราบว่าจะมีคำพูดอะไรถึง ทางรายการครับเราจะได้แบบว่าปรับปรุงรายการนะครับ
เออคือว่าดิฉันที่อยากให้ทุกคนนะฮะ
ครับผม
ติดตามชมรายการของคุณนะฮะ
ครับ
ทางช่อง เอ็น จี พี แล้วก็ช่อง
ลาวแนล
ครับผมช่องเรา
ครับผม
Channel
ครับผม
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 เฮ้ย
พอแล้วครับพอแล้วครับ คัดก่อนครับ